ซึ่งตอนนี้ในสังคมอาจารย์ก็เดินโดนหนักมากเหมือนกันในช่วงนี้คนก็ใส่ร้ายบ้างด่าบ้างเกลียดชังบ้างด่ายันโคตรพ่อโคตรแม่นะทุกวันนี้นะด่าหมดอย่างเงี้ย แล้วคิดว่าจะจะอยู่เฉยเหรอก็ด่าสิจะจะเหลือเหรอ <laughs> แต่เราตำหนิติติงตามธรรมเราไม่ได้เอาอารมณ์เข้าไปร่วมแต่อาจารย์เนี่ยหลายคนจะเข้าใจว่าอาจารย์เนี่ยโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาดร้ายใช้คำรุนแรงแต่ความเป็นจริงเราแค่หยิบยืมอาการอาการเหล่านี้ออกมาใช้ในยุคปัจจุบัน คำถามคืออาจารย์ไม่ได้โกรธเกลียดใครนะ ดูตัวอย่างอย่างพระปีนเสาไฟ ธรรมะคืออะไร ขอบคุณจ้าถามอาจารย์ทุกวันว่าธรรมะคืออะไรอะนะ เออไม่รู้ถามอยู่ได้ไม่จบไม่สิ้นอะนะพระปีนเสาไฟล่าสุดก็เมื่อวานเมื่อวานที่ท่านโดนทำร้ายอะนะที่โดนถีบไปหน้าคว่ำไปนะคือ ได้ไม่รู้ดูข่าวหรือเปล่านะไม่เห็นใช่ไหมคืออาจารย์เนี่ยไปออกรายการคนดังนั่งเคลียร์ ปกติจะเป็นพิธีกรอาจารย์ยิ่งศักดิ์แต่รอบเนี้ยจะเป็นอีกคนหนึ่งที่นั่งอยู่ผมพุทธยพิวันนะที่ไม่ใช่จิตดีนะก็สัมภาษณ์มีคุณมีอาจารย์จตุรงค์จงอาสาคนหนึ่งมีอาจารย์แล้วก็มีพระประหลัดปีนเสาไฟ ก็ไปแล้วเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ออกรายการตามปกติก็โต้วาทะกันในในโต๊ะข่าวแต่เราไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดเราพูดตามหลักเหตุผลตามหลักสัจจะความจริงแม้ท่านจะพยายามลบหลู่ดูหมิ่นใส่ร้ายป้ายสีเราเรียกอาจารย์ว่าคนตื่นกระโถนนะนะ เออแล้วก็พยายามอะไรหลายอย่างแต่อาจารย์ก็ไม่ว่าท่านอาจารย์ก็ยังยกมือไหว้ท่านกราบท่านวันที่ไปออกรายการโหนกระแสก็ยังถวายหนังสือพุทธวจนะห้าเล่มจากหลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยให้ท่านด้วย เมื่อวานนั้นเนี่ย อาจารย์เนี่ยสัมภาษณ์ในรายการ ในรายการเนี่ยเสร็จแล้วปุ๊บก็ออกมาสัมภาษณ์ด้านนอกนักข่าวมาสัมภาษณ์อาจารย์ก็สัมภาษณ์ก่อนพระประหลัดท่านนั่งรอในห้อง แล้วอาจารย์เนี่ยก็ต้องรีบไป เซ็นทรัลปิ่นเกล้าเพื่อไปบรรยายธรรมต่อวันนั้นปิ่นเกล้าก็ห้างแตกเหมือนกัน แล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราเนี่ยมารู้ข่าวตอนกลับถึงบ้านว่าพระประหลัดเนี่ยออกจากรายการมาเนี่ยท่านโดนทำร้ายก่อนขึ้นแท็กซี่อ่าก็คือโดนโดนถีบอะแล้วก็คว่ำไปเลยตอนนี้ก็กำลังดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็เหมือนตรงเนี้ยถลอกเป็นเลือดแล้วอาจารย์ก็มาดูข่าวตอนกลางคืนประมาณสองทุ่มแล้วเพิ่งรู้อ่าแล้วก็พอเวลารู้เสร็จปุ๊บเนี่ย อาจารย์ก็รีบติดต่อทนายพัฒน์รู้จักทนายพัฒน์ใช่ไหมทนายพัฒน์เนี่ยเขาจะคอยไปแบบเป็น เอฟ ซี อาจารย์นะบางทีอาจารย์ไปเนี่ยเขาก็จะตามไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย พอเราติดต่อทนายพัฒน์ได้เนี่ยก็เลยถามเพราะว่าทนายพัฒน์เป็นคนเดียวที่ติดต่อกับพระประหลัดได้ เขาคบกันอยู่สองคนนะนะเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็เลยบอกว่าพระประหลัดช่วยไม่ใช่พระประหลัด ทนายพัฒน์รบกวนขอเลขที่บัญชีของหรือว่ายาวัจกรของพระประหลัดให้หน่อยเขาก็ไปขอมาแล้วอาจารย์ก็โอนเงินบอกว่าอันนี้ให้เป็นถวายเป็นค่ารักษาเผื่อว่าท่านจะไปหาหมอเผื่อเป็นอะไรก็ถวายไปห้าพันเพื่อช่วยเหลือท่านอะไรเงี้ยคือเราเห็นแล้วเราสงสารมันน่าสลดสังเวชจากการโดนทำร้ายในครั้งนี้มันไม่ควรเป็น คือเป็นคนพุทธแม้แล้วคือมันอยู่ในผ้าเหลืองแล้วเป็นพระอย่างน้อยที่สุดเนี่ยแม้ท่านจะทำอะไรก็แล้วแต่ทำตัวไม่น่าเคารพนับถือเลยก็ตามแต่สุดท้ายท่านยังเป็นพระ แล้วการกระโดดถีบแบบนั้นเนี่ยมันไม่สมควรเพราะอย่างน้อยสุดท้ายมันเป็นพระเหลืองไงคือควรจะมีความเคารพต่อสมณะสารูปเพราะท่านไม่ได้ปาราชิกท่านยังมีความความเป็นพระสมบูรณ์บริบูรณ์แต่ในศีลเนี่ยอันนี้ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่ง คือสุดท้ายแล้วเนี่ยเรากลับมาคิดว่าเออหลักคำสอนพระพุทธเจ้าทุกวันเนี่ยมันไม่ได้ออกจากพระเป็นหลักแล้วมันเริ่มจะออกจากฆราวาสพระเป็นหลักก็หายากมากขึ้นแต่ทีนี้ก็จะมีอาจารย์ก็ยังเห็นว่าโอเคยังมีที่พึ่งที่พึ่งพิงก็คือครูบาอาจารย์หลายคนอย่างที่อาจารย์จะไปบวชอยู่เนี่ยอาจารย์ก็จะไปบวชอยู่กับหลวงพ่ออินทวายเจ้าวัดป่านาคำน้อยจังหวัดอุดรธานีเราเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็วิ่งเข้าไปหาแล้วที่เรามีเห็นอีกก็มีพระอาจารย์สมทบวัดกลางบางปะมาสุพรรณเราก็เข้าไปกราบท่านไปแล้วเพราะท่านค่อนข้างคล่องแคล่วในหลักธรรมหลักวินัยมากแล้วเราก็ไปกราบหลวงตาสินทรัพย์อ่าหลวงตาสิ้นคิดนะก็ไปกราบท่านมาก็ไปคุยคือใครก็ตามที่เรารู้สึกว่าเป็นประโยชน์ต่อพระศาสนาที่กำลังช่วยกันเผยแผ่จะผิดจะถูกว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งแต่ด้วยความที่ท่านกำลังทำประโยชน์สอนเนื้ออรรถเนื้อธรรมอยู่เราต้องเข้าไปกราบท่าน
สายไม่มี ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า
ก็เอาไปไปไปแล้วก็มีพระพยอมที่มีข่าวเรื่องหนี้สินอยู่ใช่ไหมที่ดินครอบครองปรปักษ์โดนปรับแพ้คดี
ยี่สิบหกแล้ว สาย
หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทวันที่ห้าอาจารย์ก็จะเอาหนึ่งล้านเก้าเนี่ยไปถวายท่านตอนนี้รู้สึกจะสองล้านสองล้านเก้าเข้าไปถวายท่านเพื่อช่วยปิดหนี้สินที่ดินเพราะว่าฟังท่านพูดแล้วมันน่าสลดสังเวชท่านไม่มีตังค์ในการไปชำระท่านบอกว่าจะแบ่งชำระสี่งวดเงินล้านเก้าอาจารย์ก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมปิดให้ก็จะเอาเงินไปถวายสองล้านวันที่ห้าก็รับปากท่านไว้ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเริ่มทำประโยชน์เพื่อสังคมแล้วในระหว่างที่อาจารย์ไปบรรยายตามสถานที่ต่างๆเนี่ยเวลาอาจารย์ไปบรรยายเนี่ยอาจารย์มีเจตจำนงในการมันมันมีมันมีข้อดีของชื่อเสียงนะ เวลาวันหนึ่งที่อาจารย์ดังขึ้นมาเนี่ยมันทำให้อาจารย์มีโอกาสในการเผยแผ่ธรรมะได้เป็นวงกว้างขึ้นจากเดิมเนี่ยเราไลฟ์สดอย่างเดียวไลฟ์สดไลฟ์สดดาดาดาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็ดัง หลายคนก็ด่าอาจารย์ว่านี่มันเป็นไปได้ยังไงวงการประเทศชาติบ้านเมืองด่าจนได้ถ้วยรางวัล มันมีครั้งแรกในประเทศในประวัติการเนี่ยด่าจนชนะเลิศขนาดนี้เนี่ยนะ ด่าจนตื่นทั้งประเทศเนี่ยนะ แต่อย่างที่บอกว่าอาจารย์ด่าเนี่ยอาจารย์ไม่ได้ด่าเอาเป็นเอาตายอาจารย์ไม่ได้ด่าเพราะเกลียดชังหรือรังเกียจเดียดฉันใครอาจารย์ด่าต่อสันดานความเลวความชั่วของบุคคลนั้นอาจารย์ด่าต่อกิเลสตัณหาที่มันค้างคาอยู่ในใจของคนประเภทนั้นๆเพราะฉะนั้นเวลาคนเข้ามาหาอาจารย์เวลาอาจารย์ตอบคำถามอาจารย์ไม่ได้สนใจที่ตัวบุคคลอาจารย์สนใจแค่คำถามเขาหยิบคำถามเขามาด่าเพื่อสอนคนที่มีสันดานแบบนี้เลิกการกระทำแบบนี้ได้แล้วสำรวมระวังในการเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่เริ่มต้นนับหนึ่งในการใช้ชีวิตสำรวมระวังในหลักธรรมหลักวินัยของพระพุทธเจ้าเดินออกจากความเห็นผิดก้าวสู่ความเห็นที่ถูกต้องออกจากไสยศาสตร์คือศาสตร์แห่งความหลับไหลก้าวเข้าสู่พุทธศาสตร์คือศาสตร์แห่งการตื่นรู้ตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าชีวิตจะมีความสุขมากจะมีความทุกข์น้อยแล้วจะก็มาเจอพระอาจารย์ต้นธรรมนาวาซึ่งอาจารย์รู้สึกวันนี้ดีใจแล้วก็ปลาบปลื้มปิติยินดีที่ท่านเมตตาให้อาจารย์มากราบแล้วก็มีโอกาสได้เจอสักทีหลังอาจารย์ก็วางตามเหตุตามปัจจัยเนาะเพราะว่าช่วงนี้คิวมันแน่นมากมีงานทุกวันเมื่อวานโคราชก็ออกขึ้นเครื่องออกแต่เช้ากลับถึงบ้านสี่ทุ่มห้าทุ่มกว่าจะได้นอนตีหนึ่งตีสอง ก็ตื่นตีสี่ตื่นแล้วตีสี่ตื่นมาก็บินมาสนามบินวันนี้ก็กลับห้าโมงเย็นพรุ่งนี้ก็มีงานอีกอาจารย์มีงานยาวยันเมษายนอย่างเงี้ยมันยาวมากมันมีทุกวันวันละสองงานสามงานแล้วแต่วันอย่างเงี้ยมันวุ่นวายไปหมดทุกวันนี้แต่โอเคเราเห็นประโยชน์ในการทำประโยชน์พระศาสนาปีสุดท้ายในฐานะฆราวาสก็พูดกล่าวตามธรรมอะไรที่เราผิดพลาดก็เข้าไปกราบขอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ขัดเกลาเราผู้เป็นพหูสูตรคล่องแคล่วในหลักธรรมและวินัยนะเป็นผู้ทรงธรรมทรงวินัยทรงมาติกาทรงแม่บททรงอัฏฐพยัญชนะอย่างยกตัวอย่างพระอาจารย์ต้นอย่างเงี้ยก็เข้าไปหาวันนี้คงไม่ได้มีเวลามากแต่วันหนึ่งวันหน้าเนี่ยก็คงจะหาโอกาสในการเข้าไปกราบแล้วก็สนทนาธรรมกับท่านอะไรที่เราผิดพลาดก็ขอถึงซึ่งความสำรวมระวังคืนต่อธรรมให้ท่านตำหนิติติงเราเป็นผู้ชี้โทษแก่เราขัดเกลาเราเราจะได้บอกสอนธรรมกล่าวธรรมให้ถูกต้องยิ่งขึ้นไปอาจารย์พยายามวิ่งเข้าไปหาครูบาอาจารย์และท่านเนี่ยตำหนิอาจารย์ว่าอาจารย์มีข้อบกพร่องตรงไหนอาจารย์จะรับไว้และพิจารณา แต่ถ้าสไตล์เนี่ยคงไม่เปลี่ยนนะแต่ถ้าเปลี่ยนคำเนี่ยจะเปลี่ยนให้อ่าคำว่ามึงว่ากูคงยังไม่ยุติตรงนี้นะเอาไว้บวชพระก่อนก็ยุตินะเราอาศัยแค่คำเหล่านี้มาใช้ในการดุด่าว่ากล่าวแต่ปกติอาจารย์ไม่พูดมึงพูดกูกับใครนะเออเวลาคุยตามปกติเจอหน้ากันเนี่ยไม่มีคำพวกนี้แต่เราอาศัยคำเหล่านี้พูดให้มันดูตลกให้มันดูน่าสนใจเป็นเหมือนเพื่อนกันเป็นกัลยาณมิตรต่อกันเหมือนเพื่อนคุยกันมึงกูให้มันดูกันเองอ่ะแล้วมันก็เห็นว่าคนก็แห่แหนเข้ามาหาอาจารย์เยอะมากเมื่อเข้ามาใกล้หลักคำสอนพระเจ้าคือเมื่อมีความศรัทธาแล้วเนี่ยเขาจะเข้าไปนั่งใกล้ๆเมื่อเข้าไปนั่งใกล้ๆแล้วเขาจะเงี่ยโสตลงฟัง
ไม่น่าเอามาลงหรอกเผื่อเขาไม่อยาก
เมื่อเขาเงี่ยโสตลงฟังแล้วเนี่ยเขาจะตั้งใจที่จะฟังธรรมนั้นแล้วนำหลักธรรมนั้นกำหนดไว้ในใจคือโยนิโสมนสิการใคร่ควรตามหลักธรรมนั้นจนเขาสามารถนำหลักธรรมนั้นไปใช้ประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันของเขาได้นั่นคือหลักเหตุหลักผลในการที่กลุ่มคนตื่นธรรมออกมาแสดงธรรมะพระเจ้าเพื่อให้คนเนี่ยตื่นรู้ตื่นตัว
เผื่อเขาไม่อยากบอกใคร ไม่ใช่ จริงๆแบบเนี้ยไม่ควรเอามาลงเผื่อเขาไม่อยากบอกใครใช่ปะ เดี๋ยวอาจารย์อาจอาจารย์อาจจะโดนอาจารย์
ได้กลับเข้ามาในหลักคำสอนกลับเข้ามาหาศาสดาของตัวเองกลับมาพึ่งพระรัตนตรัยอันมีพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งไม่ใช่ไปหาที่พึ่งผิดที่ไม่พี่ไม่ใช่ที่พึ่งอันประเสริฐเป็นที่พึ่งที่ไม่สามารถพ้นจากการเกิดการแก่การเจ็บการตายการร้องไห้น้ำตาไหลพลัดพรากผิดหวังจากของเป็นที่รักแก้ไม่ได้แต่การพึ่งในพระรัตนตรัยสูงสุดเนี่ยมันเป็นคุณธรรมของโสดาบันเป็นการพึ่งพิงที่สามารถทำให้เราเนี่ยพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายและความเดือดเนื้อร้อนใจทุกอย่างทุกประการได้อาจารย์ก็ฝากทุกคนขอให้พวกเราเนี่ยอย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าโดยส่วนเดียวพระองค์บอกว่าใครก็ตามที่ศรัทธาพระองค์โดยส่วนเดียวไม่เป็นฐานะที่เป็นไปได้เลยที่บุคคลนั้นจะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย ขอให้เราอย่างลงมั่นในพระองค์ไม่ว่าพระองค์จะเดินลงบ่อโคลนอริยบุคคลตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปก็จะเดินลงบ่อโคลนตามพระองค์ไปเพราะอะไรเพราะเขาเชื่อมั่นว่าพระพุทธเจ้าจะไม่พาของบุคคลเหล่านั้นเนี่ยลงสู่ที่ต่ำโดยเด็ดขาดจะไม่พาบุคคลเหล่านั้นสู่ความชิบหายไปแน่นอนจะมีแต่ความเจริญขึ้นอย่างเดียวไม่มีความตกต่ำลงเลยดังนั้นก็ขอฝากให้พวกเราเนี่ยระลึกนึกถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้ง อย่าหวั่นไหวต่อพระรัตนตรัยแก้ไขความเห็นผิดดำเนินทางที่ถูกต้องตามหลักคำสอนอยู่กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีสัมมาทิฏฐิแบบนี้ถูกต้องแล้วและก็อย่าลืมศึกษาได้ยินได้ฟังปฏิบัติแล้วอย่าลืมนำมากับปฏิบัติที่ตัวเองด้วยเพื่อให้เกิดผลของการปฏิบัติคือปฏิเวทก็ขอฝากอนุโมทนากับท่านทุกคนเนาะที่มีโอกาสในการมาเจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ขออนุโมทนาที่ทุกคนเนี่ยช่วยกันฝึกปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมก็ขออนุโมทนาให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันเป็นอย่างน้อยในชาติปัจจุบันนี้ให้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเถิดสาธุอนุโมทนาทุกคนจะสาธุ
ขอขออนุญาตถามอาจารย์เบียร์คำถามหนึ่งได้ไหมคะ
จ้า เดี๋ยวถามก่อนคำถามต้องโดนกระโถนไหม
อ่า ไม่กลัวค่ะยอม
โอเค
ท่านหายไปไหนมาทำไมทำไมถึงจะมา ประกาศความการตื่นธรรมในปีนี้ในยุคนี้
จริง
ต้องบอกกันเลยว่าแป้งเคยตอนแรกที่แป้งมาจะออกรายการตีสิบเรื่องเปลี่ยนมูล มีคนห้ามเลยนะ
อืม
ห้ามเลยว่าอย่าอย่าอย่าจะเป็นภัยกับตัวเองแต่พอมันมาวันนี้แป้งเจอคืออาจารย์เบียร์แป้งแบบโอ้ my god ทำไมคนไม่มีทำไมคนแบบนี้ไม่มาพูดเรื่องนี้มาเมื่อหลายปีที่แล้ว
อืม อืม
เรียนสอบถามค่ะ
คือก่อนหน้านี้อาจารย์มีมิจฉาทิฏฐิมากมีความเห็นผิดเพราะเราเคยเป็นหมอดูร่างทรง เราเคยเป็นหมอดูร่างทรงเราก็เป็นสุดเหมือนกันเราหาเลี้ยงชีวิตตัวเองด้วยวิธีการแบบนี้ พอเวลาวันหนึ่งเนี่ยเราก็ฝึกปฏิบัติไปเรื่อยๆแต่การปฏิบัติของเราเนี่ยเราปฏิบัติเพื่ออยากมีฌานบารมีในการมองเห็นดวงชะตาคนได้แม่นขึ้น หลักการปฏิบัติไม่เป็นอย่างนั้นแต่เมื่อเราปฏิบัติไปศึกษาไปมันมันเอียงออกมันไม่ได้เข้าไปในหาในทางที่เราต้องการแต่มันเอียงออกมาหาสัมมาทิฏฐิแทนเพราะเราเดินไปตามธรรมแล้วเราก็ปฏิบัติไปบวกกับอาจารย์เนี่ยฟังหลวงตามหาบัวในการปฏิบัติสมถะวิปัสสนา ตอนแรกเนี่ยเราอ่านตำราเราไม่เข้าใจจนเราเข้าใจว่าอ๋อสมถะธรรมแบบนี้วิปัสสนาธรรมแบบนี้แบ่งแยกออกเป็นคนละก้อนไม่ได้เอามาปะปนกันเราก็เริ่มฝึกปฏิบัติจนมันเริ่มพอจะมองเห็นตามความเข้าใจตามหลักคำสอนตามหลักพ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนได้เราก็เริ่มเข้าใจแล้วก็เริ่มวันหนึ่งพอเราพอจะมีเข้าใจหลักคำสอนได้พอจะมีปัญญาเกิดขึ้นได้บ้าง
มาแบบ บังเอิญครับมาแบบโบ๊ะบะมาก มาเจอพระอาจารย์ต้น
ก็ละทิ้งความเห็นผิด
ที่วัดวัดเอ่อ
ในวันวันรุ่งขึ้นที่อาจารย์เข้าใจเนี่ยอาจารย์ก็ปฏิเสธเรื่องร่างทรงหมอดูอีกเลยแล้วก็คืนเลยไม่เอาอีกแล้วก็ปฏิเสธลูกศิษย์ลูกหาที่จะนัดดูดวงไว้วันรุ่งขึ้นเนี่ยก็คือปฏิเสธทั้งหมดนับจากวันนั้นอาจารย์ก็เลยตัดสินใจจะไปบวช
วัดอะไรวะเนี่ย วัดยางกวงเชียงใหม่
แต่ยังไม่ได้บวชคือไปอยู่เป็นผ้าขาวเจ็ดวันอ่าบวชไม่ได้เพราะอะไรมันมีภาระหนี้สินสิตอนแรกมันจะไปไงเพราะมันเห็นเนี่ยมันก็อยากจะไปแล้วแต่เราพังทิ้งภาระหนี้สินไม่ได้คำถามคือเวลาท่านถามเราว่ายังเป็นหนี้ไหมจะตอบยังไงว่ายังเป็นหนี้อยู่มันตอบไม่ได้ถ้าตอบก็เท่ากับโกหกเราโกหกไม่ได้อย่างเงี้ยมันไม่
ที่ที่สามแบบโบบะบังเอิญมาก
วัดยวงกวง
ก็ไม่สำรวมระวังในธรรมสุดท้ายแล้วเราก็เลยถอยกลับมา
ยางกวงหรือยวงกวง
ยางกวงยางยางกวง
ก่อนกราบลาหลวงพ่อ ว่าขอไปเคลียร์หนี้สินภาระทางโลกให้จบเวลาเคลียร์เสร็จปุ๊บ
ขึ้นเครื่อง
มันก็มีโอกาสว่าโอเคเราเคยมีความเห็นผิดอยากมีความเห็นถูกต้องแล้วเราเดินออกมาได้เนี่ยเรามีความสุขมากในปัจจุบันมีความทุกข์น้อยมากจึงตัดสินใจอะไรสอนแล้วกันก็สอนมาเนี่ยสองปีแล้วอ่าแต่ช่วงแรกมันไม่ดังนะ
ห้าโมง ตกเครื่องงานเข้าเลยราค่าตั๋วโคตรแพงอ่ะ
มันมาดังเอาเดือนที่ผ่านมาสองที่ผ่านมาเนี่ย
จังหวะมันคือใช่เลยอะค่ะ
เชียงใหม่
ใช่เสาไฟฟ้าหน้าบ้าน เสาไฟฟ้าหน้าบ้านคือทำให้อาจารย์ดังเลยพลุแตกเลย
โอเคค่ะ
อ่า
ค่ะก็แม่ขวัญข้อข้องใจอะค่ะก็จริงๆแล้ว
โอเค TikTok
ในนามทีมธรรมนาวาแล้วนะตอนนี้ไลฟ์เพจนะทุกคนคงงงว่าอยู่ดีๆอาจารย์เบียร์โผล่มาจากไหนแต่ตัวแป้งเองเนี่ยต้องมาแป้งแป้งก็ลองมาหลายทางแล้วก็มาจบที่ทางนี้เพราะว่าครบจบที่เดียว
อ่า เออ
หนหนทางลัดสู่ปรินิพพาน
เออถูกต้อง
นะคะพอพอเจอคนที่ลุกขึ้นมากล้าพูดสัจจะความจริงว่าอย่าหลงผิดเลยไม่มีพลังอะไรเหนือองค์คุณพระรัตนตรัยอ่ะแป้งดีใจ
อืม สาธุสาธุ
นะคะก็
น่าจะ
ก็ท่านใดที่เผยแผ่ธรรมที่เป็นหลักธรรมนาวาวังแป้งขอเป็นกำลังใจช่วยทุกท่าน
ไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่า บอกให้มา
สาธุสาธุอนุโมทนาอนุโมทนาทุกคนจะสาธุสาธุ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ เดี๋ยวขอบคุณอาจารย์เบียร์นะคะที่ แม่ตา ไลฟ์ให้ไลฟ์เพจลงธรรมนาวาลานานะคะโอเคค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้อาจารย์เบียร์นะครับ
เดินทางกลับปลอดภัยค่ะ
จบจริงนะฮะอันนี้จบจริง
อ๋อเดี๋ยวพี่พี่อ่าเอาได้เอาได้เลยได้เลยครับครับขอบคุณครับ
ที่ร่วมบุญนะคะ
เช็คอินออนไลน์เรียบร้อยจ้ะไม่ต้องห่วง ห้าโมงเย็นทันจ้ะ ห่างจากสนามบินสองกิโลเมตร
ประมาณช่วงเดือนนี้ครับ คนนวกาศ ครับใช่ครับเดี๋ยวนี้ก็มีคนยุอยู่ครับว่าพูดเลยพรรษาแรกก็พูดได้แล้วเดี๋ยวนี้ก็ออกมาตั้งกันเยอะแยะอะไรเงี้ย ใช่แต่ผมก็ว่าไม่ได้ต้องรักษาพระวินัยสำคัญถ้าเราจะสอนต่อไปก็ต้องรักษาตัวเองให้ได้ก่อนตัวเองไม่ทำจะยังไปสอนคนอื่นไม่ได้ ต้องทำให้ ก็อาจจะมาเหมือนเดิมแต่อาจจะเปลี่ยนภาษาเนี่ยคำว่าครูอาจจะต้องตัดออก
วัดยางกวงเชียงใหม่จ้ะ
ครับครับ
ไออันเนี้ยอันเนี้ย ไอเนี้ย อันนี้ถ่ายนี่ก็ได้
ถ่ายรูปต่อคิวอย่างนี้ดีไหมครับ
เค เอฟ ซี อาจารย์
ถ้าไปตรงนู้นมันจะโล่งๆหน่อย ถ้าไปตรงนู้นมันจะโล่งๆหน่อย ผมว่าไม่ได้จะมองเราเอาของมา
ยี่สิบไม่ดีขึ้นจะไป
ครับนั่นแหละครับเขารออยู่ตอนนี้ ไม่ทัน
ไม่ทัน
บอกว่าเขาไม่
ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนขอบคุณน้องๆนักศึกษาจิตอาสาช่วยกันเก็บเก้าอี้ให้พระอาจารย์ ขอบคุณมากๆเลยโมทนาอย่างยิ่ง โมทนากับ อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมด้วย ก็คงจะไม่ถามว่าเสาไฟฟ้าอยู่หน้าวัดจะเป็นอะไรไหมอะเนาะ ไม่ต้องถาม โมทนากับทุกคนทุกท่านด้วย โมทนากับญาติโยมที่ติดตามรับชมรับฟังทาง เพจธรรมนาวาล้านนาเชียงใหม่อยู่ณขณะนี้ และโมทนากับจิตอาสาทุกท่านด้วยนะ โมทนากับจิตอาสาโอ้ ลูกพระลูกเณรเป็น เอฟ ซี อาจารย์ด้วยนะเนี่ย
ได้อีกสองนาทีรวมกันได้ไหมอ่ะรวมกันได้ไหม รวมกันได้ไหมครับ เพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์ตกเครื่องเดี๋ยวอาจารย์ต้องไปธุระอีกแล้วเครื่องมันออกห้าโมง
ขออนุโมทนาขอบคุณกับจิตอาสาน้องๆนักศึกษานะช่วยพระอาจารย์เก็บเก้าอี้ขออนุโมทนาขอบคุณมากโมทนาญาติโยมท่านทั้งหลายเดินทางปลอดภัยเดินทางโดยสวัสดิภาพ พุทโธธัมโมสังโฆอายุวโนสุขังพลังนะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครองรักษา
แค่นี้ก่อนเนาะแค่นี้ก่อนอาจารย์ไปละ